ตัวเสียมาหอดมันอยู่ไกลหลาย เว้ยเมื่อกี้ละกุ้งแล้ว ไกลแห้ง
ไกลแห้งหลาย
อยู่ไกลคักไกลเนี่ย มาท่านก็มีปลาอย่างก็แม่เพิ่นเอิ้น
นี่ปลาแปบปลากระป๋อง
ปลาคาบของ
ปลาใหญ่ที่สุดด้วยนี่
บ่
ไม่มีใครเท่าเธอ
เออ
ปลาเนี่ย
คาบไปเบิดน้ำโขงหลด
จ้า
<laughs> ตลาดวันศุกร์ครับมื้อนี้ตลาดบ้านแก้ง มาเลาะหาเบิ่งแนวกิน ของกินบ้านๆคนหลายอยู่บ่
หลายหลายเติบ
หลายเติบ
นี่รีวิวนี่
ที่เด็ดที่เด็ดป๊าดดีโถว่านางแกอยู่วัดคืนบ่ คือหัวใหญ่แท้
หน่วยใหญ่กับหัวใหญ่ หอยเห็ดเองก็นี่
บ่บ่หอยเขื่อน แม่ค้าขายขนมจีนแต่ว่าเราเฮ็ดอาชีพเสริมนำเครื่องงมบักหอยมาขาย <laughs> ตลาดเช้าวันศุกร์ครับพี่น้องวันนี้พาเลาะพาชมมังก่อน เพิ่นเอิ้นปลาหยังเนาะแนวนี้
ปลาปลาเขื่อนสิริธรค่ะ
บ่
จ้าปลาปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
จ้า
หลายแดดเนี่ยแล้วบ่
<laughs> หลายแดดละค่ะ
<laughs> ไปเบิ่งแล้วหดสวนพุ่น หดไปนำใหญ่ไปนำ <laughs> เราขายเบียร์บักพริก บรรยากาศตลาดเช้า วันศุกร์ครับตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐอุบลราชธานี บักทั่วกองจนพวนเจียนเพียนอยู่ทางพี่
พอปีพอสิบบาทสิบบาท
ไข่มดแดงหน่อย ไข่ปากมันบ่นี่ มันเป็นไข่ใหญ่นี่แมงดาแล้ว นี่หอดแมงดา แมงดาปลารด เขียดก็มีครับ
เขียนห้าสิบกับร้อยพ่อ อันนี้ที่เช่าขายร้อยละละเก้าสิบละนี่
มันยังก็เศร้าขายลอย
<laughs> ญาติเพิ่นบ่ซื้อ
<laughs> คนว่าเขาเนี่ยต่ออยู่รถล่ะ
แม่นค่ะบ่ให้ต่อบ่ให้ต่อ
แม่ค่ะ แม่ค่ะรถลัดไว้แล้ว แม่เราอยู่ซื้อบักหอย
เอานี่ จ้าเดี๋ยวเด้อแม่ ผู้บ่าวยังอยู่บ่นี่
พูด โอ้แม่ซื้อบักหอย
มาคอยแบบ
เอามือออมบ่แม่ ออมใส่บักอื้อแล้ววะ ยังบ่เศร้าบ่ซ้ำนี่
พ่อสวยละก็ของสิเบิดละ
สวยล่ะ
ของสิเบิดได้เด้ของ
ซ้ำไหนจังเศร้าหกโมงบ่ หกโมงแม่แล้วว่ามาเจ็ดโมงนี่สวยแน่ละเด้อเบิ่งพักแล้วพุ่น มาเฮ็ดเป็นตะออนซ้อนนะมัด
มัดหนึ่งมัดหนึ่งเห็นว่า
มัดเท่าใดก่อนนี่
มัดละสิบบาท
มัดละสิบบาทมีสุแนวป๊าดมันปังใหญ่หนึ่ง
คือเนี่ยพักสวน พักสวนมีไงเอง
ลาบก้อย
ไอ้บดไอ้ต้อยในยาง
โอ้ย ครบเลย
ตัวนี้สมพัก
สมพักก็มีสมพักก็คั่นเอง
บดบด บดเอ้ยเดินนั่นนั่น
ในบักมี่
จะเอาจะจะลืมเด้อเท่า
ซุปบักมี่ โอ้พระเจ้าอ่อนสอนแนวยากระเบิดล่ะเขากำ
เฮ็ดพูดแซ่บบ่ได้เฮ็ดนี่ไปเฮ็ดซอยลูกสาวไปกรุงเทพ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ โอ้ บ่ได้กินซ้ำมื้อนี้
บ่ลูกสาวไปกรุงเทพเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
แต่แล้วเขากำแซ่บแม่ได้ขันมาตลาดบ้านแก้งต้องมาซื้อเขากำนะ เลยบ่ได้กินซ้ำมื้อนี้
เออ
เดี๋ยวผมรอเบิ่งตลาดก่อนเด้อ
เจ้าย่างมากบ่
ผักดังสมดังขม
พระลังขมเลยเลย
กองละสิบบาทสิบบาท
เออ นี่กันคูดบอกเขาเจ้าเนี่ยกันคูดเกี้ยวต้อง
ทำไมไงแล้วรอช้อปปิ้งขนาดได้วันนี้แล้วสื่อ
เกียงไว้เอ
เออ เออ
อเกียงไว้เด้อ ดีจะได้แดงแซ่บจะได้
เออ <laughs> อาหารผู้เฒ่า
เอามาเอาตัวเอาหนึ่งบ่
เศร้าบาท
อ่ะอ่ะเอาทอนเรา เอากิน
อันนี้เพื่อนแม่นมะเขือเนียนบ่แม่
เขือหน่อยเขือคืนนะ
บ่มะเขือคืน อันเดียวกันกับตัวเฮาเป็นซุปไปเนียนบ่
โตนั่น เออเป็นซุปเป็นเนียนก็ได้นอนที่เตียง
อืม
ที่เตียงบ่ เออ มาแต่ลูก ไรไก่
ก็ได้รอได้เบิ่งอยู่เด้อครับตลาดบ้านเฮาก็ได้ หารอเบิ่งแนวขายผักพื้นบ้านตัวผักกันนี่ผัก
จ้า
ดังสมดังขมนี่
แมน
ผักพื้นบ้าน มันสิมีอยู่นำมัน อิหยังก็แม่น้ำสวนวะ
เกิด เกิดอยู่ตามสวนตามไหนา
น้ำสวนน้ำไหนา เฮ็ดหยังกินได้แน่แม่แนว
โอ้ยออม
อ้อมบ่
ออมใส่ปลา ใส่หนู ใส่กบใส่เขียดได้เบิด
ใส่ ได้เบิดเลย
จ้า
อ้อมเนาะแม่เนาะเมนูแซ่บก็สิเป็นอ้อมนะ เอาไปลวกบ่ได้เนาะเดียวเนาะ
อีสานได้คือกันเขาเจ้าเฮ็ดเป็นผัก
ได้คือกันบ่ ลวกกินกับแจ่ว
ลวกกินกับแจ่วก็ได้
ผักดังสมดังขมผักอันนี้บ่ได้ปลูกเลยอัน
บ่บ่ได้ปลูกมันเกิดเองตาม
เกิดเอง อืม อย่าเบิ่งทั้งทีบักบักอื้อครับ ฟักทอง
ตัดดอง
แล้วก็ได้ว่านั่งดีแท้เป็นยังคือเอาขาลง
มันหา
<laughs>
บ่ทันได้เฮ็ด
โอ
ผู้เฮ็ดก็ข้าจะทำ
้ย
ผักมันหลายหลายก็เลยผ้าหักลง
สวน ผู้เฮ็ดก็ข้าจะทำสวนเอาเลยเลยตามเลย
มันเป็นยังคือเอาขาลง <laughs> ผักสลัดเรางามงาม ข้าวปุ้นแซ่บข้าวปุ้นแซ่บทั้งนี้ก็ได้
ค่ะ
ต้มยังแม่นี่
ต้มเนื้อค่ะ
ต้มเนี้ย
ต้มเนื้อสนใจไหมสามสิบบาทค่ะ
ถุงยาบาท บ่บัดเมื่อจะสิมาเบิ่งน้ำเด้อ
คอยกระแจจัดได้แล้วแนบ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 
ถึงว่าทายกันวันนี้ <laughs> หาเราเบิ่งตลาดก่อนครับหาเบิ่งในยุ้ยแนวกินก่อน อ๋อ ปวดปวดเถอะเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เอาเลยแม่เจ้าว่าอยู่ด้วย
หาแม่แล้วก็แล้วมีหยังมาขายแน่นอนวันนี้
อืม
ได้หยังก็มาขายนี่
ปลาแห้งเด้อมัดละสามบาทซื้อเด้อตัวนั้นปลาสูตร
ปลาแห้ง เราเฮ็ดเองในปลาทางนี้เรา
เฮ็ดเองมักพริกผักไม้มักแตงอยู่ของปลูกเองหมด
ปลูกเองเบิดสุดแนว
ผักหนอกเบี้ยบักเขือ ผักกาดสามซาก็เอาลงไปคั่นผู้บ่มี
สามเศร้า
มุ้ยนี่บ่อยาก
อันเบิดนี่เศร้าหวาได้นี่แม่นบ่สามมัดบ่นี่
อืม เออสี่มัดตัวนี้สี่มัดสี่มัด
สี่มัด อ่ามัดบางใหญ่หนึ่งซื้อไปคั่นสมผัก แม่เราปลูกเองดูดู
ปลูกเอง
ขยันครับ
บักฮูน่ะเบี้ยบักเขือเอามาขายกระเจ้าสิบบาท
อย่างมันต้องขี่ขนมแม่เรา อย่างเนาะสดิ้ง ขายดีบ่แม่
แล้วพ่อได้ขายอยู่
โทษ ขนมครกแซ่บมากแล้วก็มาแวะโหลดเอาไว้ให้จักเศร้าเนี่ยเด้อ ทักไปโหลดเดี๋ยวผมลงมาเอา
เอาพวกใหญ่มาในทางไหน
ท่านอยู่บ่ไหมค่ะ ขายดีครับน้ำเต้าหู้ จังไหมเราขายดีคือขายน้ำเต้าหู้ขายน้ำเต้าหู้เนาะ <laughs> ราคาทาครับ ให้เบิ่งปลาแล้วก็ โอ้คิวคือยาวแท้น้ำเต้าหู้นี่
คือร้อยเวรก็จริงแต่แค่เป็นไอ ส่งผู้ต้องหา
เร่งมือแล้วทางนี้
โอ้โหครับจะหมดแล้ว <laughs> เหลือเท่านี้แล้ว
ยังหมดแล้ว โอ้ลูกค้าหลาย
ท่านที่อยู่บ้านบานแบบน้อยเรา อ่าใช่ เคยทานนะ อ่านั่น
พูด
ก็อายุเยอะแล้ว อืมก็นั่น เป็นร้อยเวรเหมือนกัน เป็นในร้อยแล้ว
เอาโอ้ยบ่ทันกล้าสั่งเพิ่นไว้ดอกให้เพิ่นขายซะก่อน เดี๋ยวผมจะย่างมาใหม่ ลูกค้าหลายครับ ซื้อตั้งแต่ปีก่อนพุ่นละปีนี้ท่านได้ซื้อน้ำอยู่ <laughs> โอ้แม่เราเก็บดอกแคมาขาย
เอาแม่ กองละสิบบาท
กองละสิบบาทดอกแค ผักดังสมดังขมนี่หลายๆตลาดบ้านเฮา ผักอิหยังก็เฮือผักหม ผักหม เนี่ยเราขายยังขายบักหอย มาซองมังกรเด้อทั้งพี่
ขายของหอย
บักหอย บักหอยงมบ่แม่
เออ
อืมคือดูไปงมแท้
เขาไปงมมาเล็กหน่อย
บ่เด็กหน่อยไปงมมาให้ขาย
เออ
ทุนเท่าไหร่ก็
ร้อยเก้า
เก้าบาทบ่
โอ้
เชื่องไว้ก่อนหาเงินก่อนเด้อ
เออ
เอาถุงมัดก็ได้ ถุงนี้เปิดสู้ลูกค้าบ่เนี่ย เปิดให้ลูกค้าเบิ่งบ่ตัวนั้น
เออเออ
เอาตัวนี้ก็ได้
เออเออ
เสื่องมันนี่เด้อ
เออ
อยู่สิมาเอาเด้อแม่ใหญ่เด้อ
จบ
โอ้มื้อนี้ตลาดคือใหญ่แท้ทั้งนอกก็มี แม่ใหญ่เราคือมาได้มาอยู่ทั้งพี่มื้อนี้
เออ
มาอยู่ฟังนี่บ่
จ้ามาอยู่ฟังนี่จะได้
อืม
โทรศัพท์อยู่โทรอันอยู่อันนั้นอยู่ปทุมบัดไปเห็นแม่เจ้าของนางเจ้าของอยู่ว่าเป็นแฟนเพจพ่อใหญ่ต้นกะ อีแม่ก็หันว่าสันเถอะว่าโทรมา
เออ พูด เบิ่งแนวขายแล้วเสียวยังซอยเนาะ
เรือบักแตงจ้ะ
มะเขือบักแตง
จ้า
แดงอยู่แล้วหมดตะ เอาบักแตงก็ได้
นางงาม
ตัวได้งาม
คุณน้ำเจ้านี่
นี่บ่
นั่น เก้าบาท ตอนนี้อยู่
เอามาสอนดอกมันใหญ่ที่เอาโหลด ว่า ขายดีดอก
ก็ดีแท้ก็
ดีป่ะแม่ ดีอยู่คันมีมีคนถือซอย <laughs> ไม่ยังนี่ บางท่านบ่นี่ จักบาทนี่
ยี่สิบค่ะ
เก้าบาทเนาะ มัดปากให้ผมเนี่ยอย่ามันเหี่ย แนวไหนอีก มัก
เขา
<laughs> มาไป
แบบหุงหรือว่าเขาแบบ หุงก็ได้พี่
แม่อีหยังแนวนี้
หนัง
นี่เด้ตัวนี้เด้หนังบ่นี่โอ
หนังงัว้ มันมีหนังงัวกับหนังควาย
ครับ
ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่เป็นหุงใส่ข้าวเจ้า
หนัง ขี่กระบอกเมืองตลาดบ้านเฮ้ามาเนี่ยครับ เป็นกำลังมารอตลาดช่วง
ใช้บักตัวเจ้าบ่
สวยๆจักหน่อย
ผักนะจ้า
อาชีพเสริมเรามาขายไก่
ถั่ว
เฮ็ดอยากเฮ็ดกินไปซั้นล่ะ
เพื่ออื่นนั่นไก่อีหยังแนวนี้ครับ
เป็นไก่ทอดธรรมดาบ่อยากใช้แบรนด์เขา
บ่ ไก่ทอดไก่ทอด
เอาเท่าใด ไก่ทอดสูตร
ไก่พระเอกทอด
อ่า ไก่พระเอกทอด เอาจักชิ้น
เอาจักสามสิบครับสามสิบนี่พอ
สามสิบเอาแต่น่องเนาะ
เอาแต่น้อง เอาเลย ซื้อไว้มาแรงว่าเป็นยังเนาะ
บ่เป็นหยังกรอบยังกรอบคือเก่า
ของแท้ครับ ซื้ออย่างเดียวมาเนี่ย
ใครสนใจติดต่อได้
ติดต่อพอขายคือติดต่อแนวขาย
ติดต่อพ่อค้า ติดต่อพ่อค้าซะก่อนตอนสิได้แนว
บอกทั่วเอื่อยแล้วคืองาม ครับใหญ่เนี่ยอยู่ด้วยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ตลาด ชุมชนแก้งเหนือ
สวัสดีจ้าคนรอ
สวัสดีครับขายดีคือเก่า
จ้าคือเก่าลูก
แม่ค้าให้บักพริกถุงใหญ่ๆ
จ้า
อันนี้แม่เรามาขายหอมแดงขายกระเทียมใช่ไหม คือออกมาอยู่ข้างนอกพี่แม่คือดีแท้
ลูกหลานแม่เคยอยู่นี่ได
บ่
เอ้ยได้มา
อืม แสดงว่า บ่ค่อยได้มาบ่ช่วงบางนึงนี่
จ้า มาประจำเลยลูกอยู่พี่เลยฝนแรงอิหยังกะยาอยู่พี่ล่ะ
บางท่านเราก็มี มารอบหน้าสิมาอุดหนุน
จ้าบ่เป็นหยังลูก
<laughs> ขายดีคือเก่าครับ
ไปดีคือเก่า
อ๋อเนื้อไหมเนื้อลาบ ไปเมื่อวานนี่มันเป็นวันพระเพิ่นบ่ค่อยมีเคียงเนื้อ มื้อนี้เต็มที่เลย
ยืมที่ไหน
มีขัวหนูอยู่บ่แม่ค่ะ
บ่มีจ้า
บ่มี <laughs> ลาบปลาตองเหรอ ถามเราซื้อล่ะขัวหนู
ถามคือ เนี่ยบ่เห็นนะ
เงียบค่ะ
ขายดีไหม
เงียบค่ะเงียบ
คือสิเงียบ
เงียบดี
ใช่ละพ่อบ้านไม่ใช่ละ
ไปไสบุ
หาหรอ เอานี่แหละบรรยากาศบ้านเฮาครับ หาเราหาซื้อเบิ่งเดี๋ยวกินแนวขาย แฟบมานั่งผีก่อนโอ้มันนี่ตลาดขึ้นใหญ่แท้
ตลาดใหญ่ได้อมื้อนี้
ซอยนะจ้ะ
พักอิหยังก็เพื่อน
อันนี้คะน้าจ้ะอันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังเกาะกวางตุ้งบ่
คะน้า เสียวหยังซอยผุนพักอิหยังน่ะ
กระจ้อน กระจ้อนบ่บ้านเฮาเอิ้นกระจ้อน
ผักหม ผักกาดกระจ่อน
ค่ะ
มาเท่าใดนี่
สิบบาทค่ะสามกรัม
เอาพอดี
สิบบาทน่าจะเอาหยังคะกระจ้อนบ่
เอากระจ่อนก็ได้ครับ
เอาให้ไปโหลดสองอันเลย
โอ้ยเอาเดียวกับพ่อเอาไปขายผู้อื่น <laughs> ผมถือหลายล่ะ เอาใช้มือผมเนี่ย
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ ปลูกเองบ่เนี่ย
ค่ะปลูกเองปลอดสาร
นี่แหละบ้านเฮาปลอดสารครับ
ค่ะ
มีแต่แนวปลูกเองแหละของบ้านๆครับตลาดบ้านๆ หาเลาะ มาหาเลาะเบิ่ง เพิ่นว่าสวยแล้วเด้อมื้อนี้ปกติก็จะมาประมาณหกโมง หกโมงกว่าๆนี่คือโอเคแล้วครับแต่ถ้าเป็นแบบ เจ็ดโมงไปหาแปดโมงนี่สวยเลยเด้อตลาด เอาแบบติดมันให้ผมเนี่ยครึ่งโล ครึ่งโลเท่าไหร่ อ่ะ แม่ค้าขายดีบ่
สวัสดีค่ะ
เบิ่งนี่ล่ะ
ได้อะไรเยอะแยะเลย
สิได้เมื่อละล่ะคันซื้อหลายบาทนี่
จ้า
อันนี้เท่าไหร่นี่ถุงนี่
สามสิบค่ะ
เอาฮะโอ้ยจะแน่นอนมันนี่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เยอะบ่เนาะ <laughs> เอาเอามา
กินหยังแล้วแล้วมากินแน่นี่
บ่เห็นหลายมื้อแล้ว
บ่ค่อยได้มา
ซุปดอกสัง
ปาด
ค่ะ
แม่ค้าปกติแล้วสิมี
หมดแล้วค่ะแซนด์วิช
แม่นบ่ ขายเบิดแล้ว นี่ล่ะ
เพิ่นมาเอาไปใส่บาตร
มาสวย ผมก็มาเจ็ดโมงนี่แหละแต่ว่าเพิ่นว่าสวย
กูอยากได้เงิน
ถือซอยเขาเนี่ย ตายละบาดสิได้เมื่อแล้ว
จะได้ไพ่กระตาได้บ่
สิได้หาแนวมาถือแล้วบัดนี้สิได้ถือกระตากระดุงแล้วบัดนี้ หลายโพด เนื้อก็มีครับ
ว่านสองร้อยเปินโอ้กบเด้อกบเด้อกบเลี้ยงอยู่ใต้ตรงต้นเด้อนี่เด้อรับเข้ามา
อ๋อ สวัสดีทุ มันลอกเมื่อสิได้ซื้อบ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้อง เมืองหลานมายานางเนาะ
เป็นคนเจ้า เป็นคือกัน
มายานางขายไข่เน่าคือเก่าล่ะมื้อนี้ คือบ่ได้ออกย่างมาเนี่ย
มีน้ำจิ้มน้ำมานำ เริ่มมาว่านี่ก็เลยบ่ได้เอามานำเลย
โอ้ จะเนี่ยละบัดนี้พี่น้อง ทางสมุกสมบัติ บรรยากาศตลาดวันศุกร์ครับกะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นตลาด น้อยๆในชุมชน พอได้เลาะได้หาแนวกิน โอ้ออกเมื่อแล้วครับ สื่อซอยแม่ค้าอุดหนุนเพิ่น ปีใหม่ครับ เป็น เทื่อแรกของปีที่เขามาเลยครับถือว่าเป็นปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคครับคลิปนี้กับพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าวันศุกร์นะครับหลายคนกับอยากให้มานะครับก็เลย ถือโอกาสนี้มาเลาะแล้วก็มาซื้อแนวอยู่แนวกินพอ อยู่ใกล้บ้านผมพอดีตลาดนี้นะครับก็มาดูครับ ใกล้ๆกับวัดอันพิโสภาราม แต่ว่ามองจอดรถสิยากนิดจังหน่อย มองจอดรถหน่อยนะครับ จอดหิมทางเอานะ โอเคครับคลิปนี้พี่นี่ก็ไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ